มาสำรวจเส้นทางนะคะ จากบ้านวังศรีมามาบ้านตลาดนะคะ เราขี่มาถึงแค่จุดนี้เราเริ่มตรงนี้เพราะว่าน้ำมันท่วมตรงฝั่งโน้นนะคะ รถมอเตอร์ไซค์หรือรถเล็กไม่น่าผ่านได้แต่เนี้ยแห้งแล้วนะคะ นี่เราจะไปทางไปท่ากูบซับใหญ่นะคะ จะไปบ้านตลาดก่อนนะ ให้ดูเส้นทางกันเห็นๆเลยนะคะ แล้วเราขับมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่ตรงนี้ร้านซ้ายมือจะเป็นร้านเหมียวปลาเผานะคะ อ่ารวมไปแล้วนะ
ตรวจหมดแล้ว
ตรงนี้ก็แห้งนะคะ แห้งแล้ว
อืม
แห้งแล้วเนาะ
เออไปยัง
ทักทายเพื่อนนะคะ คุณตาทักทายเพื่อน อ่ะ นี่นะ เห็นนะเห็นป้ายนะคะท่ากูบซับไซออซับใหญ่นะคะ แห้งแล้วนะคะ รถ รถกระบะไปได้นะ มอเตอร์ไซค์กับรถเล็กเราไปไม่ได้นี่ น้ำ หอยกระซู้ค่ะหอยกระซู้เอ่อนี่นะมาที่มาจากลำคันชุงนะคะ เส้นนี้นะ หอยกระซู้ค่ะ สะพานกระซู้น้ำสะพานสูบน้ำนี่นะ มะขามลูกใหญ่มากอ๋อมะขามฝักแง่พ่อ
ของเฮาของเฮาคือกันนี่ล่ะ
ขามพันใหญ่นั่นน่ะ
อืม
ขามพัน ขามพันใหญ่ ไม่เย็นน้ำมันบอกมันจะบุญกันแล้ว
อ่า
โอ้นี่นะคะเย็นพันไม้นะก็ท่วมไปตอนนี้แห้งแล้วนะคะ อ่านี่ทุ่งอ่ะทุ่ง นี่นะทางไปบ้านตลาดเรา ยุบแล้วจ้ายุบแล้วจ้ายุบแค่นี้นะจ้า ยุบไปเยอะแล้วนะจ้า ไหนไหนร้านก๋วยเตี๋ยวหม้อดินกะเพราถาดนี่ถนนขาดไปแล้วตรงอันนี้จะไป บ้าน องคาล้อมบ้านปักหน่วยบ้านเฮานะคะเนาะ ไปหาน้ำ รอบๆก็มีแต่น้ำนะจ๊ะ คุณตาจะพาขี่รถตกหลุมก็พอละค่ะ เออ
โอ้ยน้ำ
ให้ดูอ่า
ขนาดสูงสูงล้วนหมดเนาะ
ตรวจเบิด
มันนี่หลบ
อ่าอันนี้จะเป็นศาลาน้อยบ้านยายหนุ่ยเราเองนะครับ อาเราเองนะคะ ธุรกิจ อ่า น้ำท่วมนะบอกแล้วก็ท่วมอ่า นี่จ้ะ แต่ทางเข้า นะจ๊ะโอ้จะขี่แรงค่ะกรุณาอย่าขี่แรงนี่ค่ะนี่ค่ะตรงนี้ตอนตีสะพานจ้าให้ดูไว้ว่าเป็นยังไงนะคะ นี่นะจ๊ะ นี่อ่ามี
ไปไง
ท่านผู้ช่วยจัน จันนะคะมาช่วยดูการจราจรนะคะ มีคนหาปลาเยอะแยะนะคะเศรษฐกิจคึกคักนะคะ